สวัสดีครับ ร้าน บี เอ็น เอ เอส ดอท เน็ต นะครับ ก็คลิปนี้เราจะมาคุยในเรื่องของคำถามที่ถามบ่อยๆ ก็คือเรื่องของ RAID นะครับสำหรับลูกค้าที่จะเข้ามาถามก็คือ ถ้าวันนี้เขาจะใช้ NAS นะครับ แน่นอนเขาก็จะนึกถึงประเด็นเรื่องของการ backup ข้อมูล ทีนี้เนี่ย NAS นะครับ ลูกค้าที่เขาจะเข้ามาถามเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเริ่มต้นที่ด้วยสอง Bay ก็คือใส่ฮาร์ดดิสก์อย่างเงี้ยได้สองลูกต่อหนึ่งเครื่องนะครับ ซึ่ง <coughs> ก็จะถามว่า เอ๊ ถ้าผมใส่ฮาร์ดดิสก์เนี่ยมันทำ RAID อะไรได้บ้าง บางคนอาอาจจะยังไม่มีความรู้นะครับ ก็คือ RAID ของ NAS สอง Bay ของ Synology เนี่ยจะมีอยู่ก็คือหนึ่ง RAID ศูนย์นะครับสอง RAID หนึ่ง สาม JBOD นะครับ แต่ที่ใช้บ่อยๆนะครับ ก็จะลงว่าเป็น RAID ศูนย์กับ RAID หนึ่งนะครับ ส่วน JBOD ถ้าใครอยากรู้เพิ่มเติมเดี๋ยวหลังไมค์เข้ามาหรือไปหาข้อมูลเพิ่มเติมเอามาแล้วกันนะครับ แต่ว่าคุยกันก่อนนะครับ RAID ศูนย์ก็คือคุณมีฮาร์ดดิสก์อย่างเงี้ยครับสองลูกนะครับ ทีนี้ RAID ศูนย์ก็คือการที่คุณอย่างเงี้ยฮาร์ดดิสก์ตัวนี้จะเป็น Seagate เอ่อสามเทอ ถ้าคุณมีสองลูกมันก็จะรวมพื้นที่กันเป็นหกเทออ่ะสมมติผมหยิบมาอีกลูกนึงเนี่ยอย่างเงี้ยก็จะเป็นหกเทอนะครับ ทีนี้สิ่งเกิดขึ้นคือว่ามันจะเขียนข้อมูลเนี่ยเขียนข้อมูลกันแบบ เอ่อฉีกนะครับ ก็คือพอข้อมูลเข้ามาหนึ่งก้อนนะครับ อย่างสมมติผมยกตัวอย่างเป็นเมาส์แล้วกัน เมาส์เข้ามาเป็นข้อมูลเข้ามาเก็บ ตัวฮาร์ดดิสก์นะครับ มันก็จะทำการฉีกข้อมูลแบ่งครึ่งนะครับ ไปที่ลูกแรกแล้วก็ลูกที่สองนะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ฉีกไปฉีกไปฉีกไปนะครับ นี่คือ RAID ศูนย์ข้อดีของ RAID ศูนย์คืออะไร พื้นที่คุณก็จะได้เต็มๆเลย คือคุณซื้อสามเทสองลูกก็จะได้ประมาณหกเทโดยประมาณนะครับ แต่ข้อเสียครับ ข้อเสียก็คือว่าถ้าเกิดลูกหนึ่ง พังอาจจะด้วยสาเหตุเช่น อาจจะมี bad sector หรืออาจจะมีการทำงานที่ผิดพลาดอะไรประมาณนี้เนี่ยเอ่อซึ่งมันมีโอกาสเกิดอยู่แล้วสำหรับฮาร์ดดิสก์นะครับ ทีนี้สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าพอพังไปลูกหนึ่งเนี่ยข้อมูลนะครับจำได้ไหมว่าเมาส์เนี่ยผมบอกแล้วว่ามันถูกฉีกแบ่งครึ่ง กลายเป็นว่าอีกครึ่งหนึ่งครับมันหายไป เหลือลูกเดียว เพราะฉะนั้นข้อมูลอ่ะมันก็ fail ทั้งหมดเลยก็คือหายนะครับ ซึ่ง step ต่อมาที่เขาเอ่อคิดค้นกันแล้วก็เอ่อเอามานำใช้กันก็คือว่า เราจะทำให้มันเป็นเขียนแบบ duplicate duplicate ก็คือเขียน duo ก็คือเขียนทั้งคู่เลย ผมมีเมาส์เหมือนเดิม Data ผมมีเมาส์เหมือนเดิม ผมก็ทำการเขียนข้อมูลลงไป เขียนก็ไปเขียนที่ลูกแรกแล้วก็ลูกที่สอง โดยมีเมาส์ลูกนี้ไปที่ลูกแรกแล้วก็ลูกที่สอง ก็กลายเป็นว่าเขียนซ้ำนะครับ มันไม่ใช่ลูกใดลูกหนึ่งเป็นลูกหลักนะฮะ ไม่ใช่ มันจะเป็น ทั้งสองลูกเป็นลูกหลัก ลูกไหนเสียก็ได้นะครับ ลูกแรกเสียก็ได้ ลูกนี้เสียก็ได้นะครับ แต่อย่าเสียพร้อมกัน ข้อมูลหาย ลูกสมมติลูกนี้เสีย ลูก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 หนึ่งเสีย ข้อมูลก็ยังอยู่ในลูกที่สอง นี่คือเป็นประเด็นนะครับ ข้อดีของตัวนี้ก็คืออะไร ข้อดีของตัวนี้ก็คือว่ามันมีระบบสำรองข้อมูล คือถ้าเกิดลูกลูกที่หนึ่งเสียเนี่ย ข้อมูลก็ยังอยู่ที่ลูกที่สองคุณก็ยังสามารถที่จะเข้าไปเอาไฟล์เอาข้อมูลอะไรได้อยู่จากนั้น เเราซื้อตัวใหม่มาเปลี่ยนหรือเราเคลมตัวใหม่มาเปลี่ยนเนี่ยเราทำการ repair ทำให้ระบบเนี่ยกลับมาเป็นเหมือนเดิมก็จบระบบก็จะกลับมาเป็นปกตินะครับก็เขียนงานได้ปกติเอางานเข้าไปใส่เอางานเข้าออกมาอะไรเงี้ยก็ทำได้ปกติ ทีนี้เมื่อ compare ระหว่าง RAID ศูนย์กับ RAID หนึ่งมันคืออะไรประเด็นก็คือว่า ลูกค้าบางคน ข้อมูลไม่ได้สำคัญนะครับแต่อยากได้พื้นที่สูงๆความเร็วเยอะๆใช้ RAID ศูนย์ได้ คือถ้าหายก็ไม่เป็นไรอะไม่ซีเรียสนะแต่ว่าอยากได้ข้อมูลเอออยากได้ ความจุเยอะๆนะครับอันนี้ก็ก็เลือกไป RAID ศูนย์นะครับส่วนลูกค้าที่บางคนที่ข้อมูลผมสำคัญมันห้ามหายหายไม่ได้เลยมันจะต้องอยู่ตลอดหรือว่ามันจะต้องใช้งานได้มีความสำคัญกับข้อมูลอะไรอย่างเงี้ยก็แนะนำเป็น RAID หนึ่งจบกว่านะครับ ส่วน RAID ที่จะเอาไปใช้ในรุ่น เอ็น เอ เอส อื่นๆเนี่ยเดี๋ยวผมคุยให้ฟังต่อนะครับก็เอาประมาณนี้ก่อนละกัน ขอบคุณครับ